มื้อนี้มาเบิ่งบ้านสี่ห้องนอนครับ สี่ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ที่แรกตอนออกแบบก็มีสองห้องน้ำครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านอยากได้ห้องเดียว ห้องน้ำเดียว ก็เลยตามใจเจ้าของบ้านครับ ตัดออกห้องหนึ่ง เหลือหนึ่งห้องน้ำ สี่ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ออกแบบได้อย่างลงโตครับ หลังนี้ รูปลักษณ์ก็สวยงามครับ ติดตรงหนึ่ง มีอันโกดังอยู่หน้าบ้านตรงนี้บัง เดี๋ยวก็รื้อออกครับ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ หลังนี้ มุงด้วยกระเบื้องสีน้ำตาลครับ ข้างหลังคา สีหลังคา สีตัวบ้าน เจ้าของบ้านเป็นคนเลือกทั้งเบิดครับ เลือกได้ทุกอย่างครับ ความกว้างนี่ 12 เมตร 30 เซนครับ ความลึกประมาณ 8 เมตรครับ หลังนี้ออกแบบได้อย่างลงตัว ได้ถึงสี่ห้องนอนครับ ราคาก่อสร้างอยู่ที่ 1 ล้านบาทขึ้นไปครับ ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เลือกใช้ และขนาดของตัวบ้านครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ